From Villa Park, a football
สวัสดีครับ
since the nineteenth century
ขอนำท่านผู้ชมเข้า สู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล
and still one of the best.
สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดที่ สิบเจ็ด ครับ
Is Aston Villa.
คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้แข่งจริงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย รับชมได้ทางโมโนแม็กครับ เขาบริจายนะครับ แอสตันวิลล่าครับ แข่ง สิบหก นัดมี สามสิบสาม แต้มครับ รั้งอันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง สิบหก นัดมี ยี่สิบหก แต้ม รั้งอันดับที่ หก ของตารางครับผม ห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับ ชนะรวดทั้ง ห้า นัดครับ นัดล่าสุดไปชนะเวสต์แฮมมา สองประตูต่อสามครับ ไปชนะเขาคาบ้านเลยครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านครับ เสมอกับบอร์นมัธไป สี่ ประตูต่อสี่ครับ อย่างสุดมัน เดี๋ยวมาเบิ้ง line-up ของแอสตันวิลล่าครับ มาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ
Four two three one. This can be
ประตูก็สิเป็นมาร์ติเนสครับผม
players behind
สามตัวรุกก็สิมีแม็กกิน
with the two
โรเจอร์ แล้วก็วัตกินครับ มาเบิ่งทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาในระบบ สามสี่สาม ครับ หรือ สามสี่สองหนึ่ง ครับ
In attack,
ประตูก็สิเป็นเซนเนลเมนครับ
the three forwards, they're either going to
แล้ว สามตัวรุกก็สิมี
but they're going to
เมาส์ กุนย่า แล้วก็เบนจามินเชสโก้ครับ เป็นหน้าเป้าครับผมมื้อนี้
need to make the width of the pitch when they
เอมโบโมก็ติดรับใส่ทีมชาติครับ อามัดเดโลครับผม แล้วก็คาซิมิโร่ก็ติดโทษแบนครับ กรรมการเปาดวีดเริ่มเคลียร์ครับ แมนยูอยู่ในชุดทีมเยือนสีขาวครับ บุกจากขวามาซ้ายครับ ส่วนแอสตันวิลล่าครับ อยู่ในชุดสีเลือดหมูครับกางเกงสีขาวครับ ชุดเก่งของพวกเขาครับ บุกจากซ้ายมาขวา แล้วกูได้บอลครับ เข้ากลางมาไมนู เชดโก้เสียบอลไปแล้วครับ สี่นัดหลังสุดครับของทั้งสองทีมครับที่ได้พ้อกันครับ ปรากฏว่าแอสตันวิลล่าเอาชนะแมนยูมาได้เลยครับ เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้กับแมนยูสามนัดครับ มาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าแอสตันวิลล่าครับสี่ล้างอาถรรพ์ได้บอครับ เอาชนะแมนยูได้บอครับ แม็กกินลากขึ้นมาแล้วครับลูกนี้หลุดไปครับแม็กกินตะบันลูกนี้ก็ติดเซนแล้วแมนก็ซ้ำเข้าไปครับวอตกิน โอ้โห เป็นประตูของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าคือนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โห โดยวอตกินครับ ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษครับผม เอาอีกแล้วครับ นี่ครับจังหวะซ้ำของวอตกินครับ เป็นประตูครับ ขออภัยท่านผู้ชมแล้วนะครับ เพราะว่าอัปเดตมาใหม่แล้วกล้องมันเอ๋อไปจับอยู่กลางสนามครับ ได้เคลียร์ไหมครับแมนยู
Slowly
ไมโน่ตบมาให้ดอกกู
to react.
ดอกกูแท่งขึ้นไป ออกควายมาสลาอุยขึ้น โยโลเขามาให้ไมนูไปที่มัสลาอุย ส่งก็ติดโอนาน่านะครับ ส่งขึ้นหลังไปให้ มาเซน โอนาเล่นกับแมเซนขึ้นหลังไปลีเดอร์เลิฟ แมเซน ออกซ้ายมาให้โรเจอร์ เขากลางมาไทเลแมนไปที่วอตกิน วอตกินตบกลับให้เทเลแมนทะลุช่องนี่มาที่โอนาน่าได้บอลตะบันโอ้โหลุดกรอบไปครับ ทักทายแมนยูอีกแล้วครับ อูไนเอมิลี่ครับโอ้โหเฮดทีมในมั่นคาครับชนะลวดไล่ทั้งหกนัด กำลังมาแห้งครับ แอสตันวิลล่า แมนยูครับเลนซันครับ แฮเวนไปที่ช่อ ช่อมาโยโลขึ้นมาแฮเวน แฮเวนเมื่อนี้ได้เป็นตัวจริงครับเพราะว่า กองหลังของเฮาครับ บาดเจ็บครับ มาที่วอตกินส่งมาลูกดีโอนาน่าได้บอลก็โอ้ยเล่นครับเทเลแมนยิงก็ติดเซนเนอร์เมนรับได้ครับ โอ้โหทักทายอีกแล้วครับ มัสลุยส่งมาให้โยโร ไปที่มัสลุยมาที่ไมนูออกไปมัสลุยทะลุช่องนี่ออกซ้ายออกขวามาให้เมาได้บอลก็ลากขึ้นไปก่อนครับเปิดมาลูกนี้มองได้เชโก้โอ้โหตีเสมอแมนยูเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเบนจามินเชโก้ครับโอ้โห ตีเสมอแล้วครับตอนนี้แมนยูกลับสู่เกมครับผม
Well, let's take a look at this.
เบิ่งประตูครับ
This is great.
เมาลากไปเปิดคอร์ดมาได้ครับ โอ้โหเชโก้ขึ้นเดียวๆเลยครับ
Finish too.
มงไป
Good contact.
เสียบเสาสองเลยครับลูกนี้
Could have done much about that.
แหมจังหวะเทครับขึ้นผู้เดียวเลยครับ เป็นประตูครับ เอมี่มาร์ติเนสครับสุดเอื้อมครับรับบอลได้ลูกนี้ ครับเริ่มเคลียร์มาให้แอสตันวิลล่า เสมอแล้วครับตอนนี้
Starts with the
เทเลแมน
one all.
กำมะลาให้เทเลแมนครับ ออกขวามาแคท แคทไหมาแม็กกินส่งขึ้นหลังไปก่อนครับคอนซ่าแคท แคทกับตบขึ้นหลังก่อนครับคามาลา แคทตบขึ้นหลังไปคอนซาบอมยาวขึ้นมาแย่งกันมง มาออกทางเทเลแมนไทเลแมนออกขวาไปแคทแคทขึ้นไปเลยครับ โอ้โหโดนดอกกูเขามาแต่ว่ายังเอาบอลไปได้แต่ก็เสียบอลให้กุนยา มาที่เชดโก้ครับเชดโก้ตบมาให้กุนยากุนยาลากไปครับให้บูโน่บูโน่ล็อกไปล็อกมาครึ่งย้อนอยู่ครับ ส่งให้ ไมนูไปที่เชดโก้ตะบันลูกนี้ก็โอ้โห มาติเนส รับเกือบหลุดครับแต่ก็ บ่มีหยังครับ
Sense it's just a matter of time before teams score here.
แคท ไหมา ที่แม็กกิน แม็กกินลากขึ้นไปก่อนแล้วครับ
Pressure on now.
แม็กกินไหมา วัด
They should be ahead.
กินไปที่ไทเลแมน ชิปออกซ้ายมาเลยครับมาที่โรเจอร์เอาบอลลงได้ครับดวลก็โยโร โยโรญาติบอลไป
United with the ball again.
ส่งให้เซนเนอร์ลาเมน ไปที่ชอ มาที่เฮเวน เฮเวนก็ขึ้นหลังไปก่อนแล้วครับ ลาเมนส์ก็เห็นอันตรายก็เตะบอลยาวขึ้นมา เชดโก้มงขึ้นบูโน่ได้ เล่นกับไมนูขึ้นมาบูโน่ไปที่ไมนูออกขวาไป
Now it's Nasraoui.
ให้ มาสลุย เล่นกับเมาขึ้นมามาละอุยไปที่ไมนูมาละอุยได้บอลส่งก็ติดโอนาน่านะครับลูกนี้โอ้โหบอลกินเอาบอลไป มาที่แม็กกินแม็กกินเอาบอลขึ้นหลังให้เทนแมนมาที่แม็กกินอีกข้างนึงครับ แม็กกินลากขึ้นไปส่งเข้ากลางมาวอตกิน ออกขวามาแคทแคทล่อมูเติมครับบอลส่งครับติดมาละอุ้ยแย่งไปครับได้บอลก็ลากขึ้นมาก่อนมาละอุ้ย โอ้โหลากเง่าไปครับคอนซาตัดไป วอตกินได้บอลเอาให้ไทเลแมน ออกมาให้โอนาน่าไปที่วอตกินเลนชิงกันครับ ทะลุช่องดีมายิงก็โอ้โหออกครับแม่วอตกินลูกนี้ โอ้โหเจ้าตัวแงนมองฟ้าเลยครับลูกนี้แม่บอลจับเลยครับแต่บอลมันก็บอลตรงกรอบเลย บอลได้รุ่นเลยครับ อ่า บอลตั้งเตะจะเขตประตูของแมนยูครับ เซเน่ลาเมนส์บอลยาวขึ้นไปมง ขึ้นไปแต่ก็ไปติดไทเลแมนครับ นัดล่าสุดที่เจอกันครับวันที่ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมครับปีหกแปดครับแมนยูเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ ครับ มาเบิ่งครับว่ามือนี้สิเป็นจังไดครับโยโรมงตัดไปได้แต่มาเขาทางโรเจอร์เอาหัวบอลลงเข้าไปให้โอนาน่าโอ้โหแตงลูกนี้ก็ติดครับบอลมีโอกาสยิง ไมนู เอาขวาไปให้ มาสลุย เอากามาให้เชโก เชโกมาให้ บูโน่บูโน่ออกมาให้ดอกกูขึ้นหลังไป ให้เฮเวน เฮเวนออกซ้ายมาให้ดอกกูดอกกูได้บอล ไปให้บูโน่บูโน่ให้กุญย่ากุญย่าพลิกมาออกมาที่เป้าตะบันก็เป็นประตูแล้วครับโอ้โห แมนยูบุกมาขึ้นนำแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับโดยเมสันเมาส์ครับผมโอ้โหลูกนี้ บอลจับเลยครับ
Well, here's the replay.
เบิ้งลูเทียบ
What
ไหลมากก็
Hardly
บันด้วยซ้ายนะครับเสียบเสาแรกเป็นประตูเลยครับแม่
really nice goal line.
เอมมี่มาร์ติเนสครับเบิร์ดซิดลับเลยครับเอาอีกแล้วกล้องเอ้ยอีกแล้วเฮ้ย บักฮามึงเอ้ย ได้เริ่มเคลียร์ไหมครับแอสตันวิลล่า
Manchester United goal, number seven, Mason Mount.
สองหนึ่งแล้วครับตอนนี้ หนึ่งต่อสองครับ แมนยูนำแอสตันวิลล่าครับผม แมสเซนออกไปให้โรเจอร์ได้บอลก็ลากขึ้นไปก่อนครับ มาโดนกับโยโรรอบมูเติมครับ ทำท่าแดกๆๆก็เรียกขึ้นมาเอ้าให้แมสเซนได้เข้ากลางมากก็เฮฟเว่นตัดไปแล้วครับโยโร มาให้ลาเมนส์บอมยาวขึ้นมา มงได้ไม่ดู เชดโกบังมงกลับขึ้นแต่ก็ติดโรเจอร์แล้วครับ มาที่กามาลาไปที่แม็กกินไปที่เทนแมนฝากมาที่แม็กกินอีกครั้งครับแม็กกินในบอลก็ตบกลับขึ้นครับบอมีช่องสีจอครับ กามาลาให้ไทเลแมนติดเมาลูกนี้ครับกุนย่าไปซอยเอาบอลมาส่งให้เมาได้ เมาก็เลนซันครับกับบูโน่ บูโน่ลากไปให้ดอกกูเข่ากลางไปให้เมามาที่กุนย่าพลิกมา ให้ช่องนี้มากก็ติดกามาลาครับเปิดเง่าไปให้มาร์ติเนสบอมไปเลยครับทดเวลาสองนาทีครับ ชอบมงได้กามาลามงตัดไปเขาทางวอตกินให้ไทเลแมนไทเลแมนลากไปทะลุช่องออกมาช่องข้างขวาให้วอตกินลากขึ้นไปก่อนครับ ลากขึ้นไปแล้วก็ตะบันลูกนี้โอ้โหแล้วไม่ปัดโอ้โรเจอร์กระโดดมงเป็นประตูครับแม่ แอสตันวิลล่าตามตีเสมอเลยครับกลับสู่เกมครับสองประตูต่อสองโอ้โหมือนี้มั่นอีหลีครับคู่นี้ นี่ครับวอตกินลากเข้ามาครับตะบันลูกนี้ลาเมนปัดจังหวะแรกครับจังหวะสองกระโดดมงเข่าไปเลยครับลุงนี่โอ้โห สวยงามครับ โอ้โหลูเบนอมริมบอกอีหยังวะ แหมเสมออีกแล้ว อ่าโมแกนโรเจอร์ครับผม ยิ่งตีเสมอให้ แอสตันวิลล่าเสมอกับแมนยู สองสอง นะครับเริ่มเคลียร์ครับ อีกครั้งหนึ่งของแมนยู กรรมการเป่าลูกหวีดหมดเวลาตรงนี้เลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งครึ่งหลังครับว่าสิเป็นอย่างไรครับ ครึ่งแรกเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับผมสุดมันเลย
Questions of the back line.
โอลลี่วัตกินครับยิง
Yeah, he's done well,
ประตูแรกให้แอสตันวิลล่าครับขึ้นนำครับแล้วก็
not just did show great composure.
เชดโก้กับเมามา
Been good.
แล้วก็โรเจอร์มายิงตีเสมอได้ครับ การเป่านกหวีดครับเริ่มเคลียร์ครึ่งหลังครับวอตกินมาไทยเลยแมนเปิดเง่าขึ้นไปทักทายเลยครับบอลนี่ลูกนี้ออกครับแม่ เออโวยวายเลยครับ ทีมเจ้าของเปิดบอลออกครับ กองเชียร์ของแอสตันวิลล่า ไมนูทุ่ม ให้บูโน่เอาบอลลงขึ้นโยโรไปที่ไมนูแล้วครับ เข้ากลางให้ บูโน่ลากขึ้นไปครับมีพื้นที่ ออกมาที่ช่อ ช่อเขาโอ้โหติดวอตกินขึ้นหลังไปก่อนครับ แคท มาให้แม็กกินขึ้นหลังครับคอนซาเล่นกับแคทครับ ไปที่คามาลาให้แคทขึ้นหลังไปก่อนแล้วครับลีเดอร์เลิฟ โอนาน่า มาที่โรเจอร์เลี่ยงติดมาสะอุ้ยครับมาละอุ้ยออก ขวามากกับติดแมสเซนแล้วครับแม่หักออกขวา ลีเดอร์เลิฟบอมยาวขึ้นไปครับแมสเซน มาเข่าทางช่อบอลลง ตรงมาที่โยโร ไปที่ช่ออีกครั้ง โยโรขึ้นไปเลยให้เฮเวน เฮเวนก็ให้ โยโร เรียกออกมาทางขวาครับ เปิดยาวไป มาลุยบอลลงได้งามลูกนี้ครับเข่ากลางไปให้ไมนู ฝากไปที่เมา มาที่บูโน่ออกซ้ายมาให้ดอกกูเข่ามาที่บูโน่ออกช่องนี้มาให้กุญญากุญญาเล่นกับบูโน่เลี่ยงลากเข้าไปตะบันลูกนี้ก็ ออกแล้วครับโอ้โห แม่พลาดโอกาสขึ้นนำ แอสตันวิลล่าแล้วครับแมนยู
Look at the stats, it shows just how
เอมี่มาติเนสซิเตะจากเขตประตูบอมยาวขึ้นไป
both sides.
มงตันได้โดยช่อมาที่กุญญาเอาบอลลง ไปให้ไมนู
Continues.
ไมนูลากขึ้นไปส่งให้เมาเมามาให้มาสอุยเปิดยาวขึ้นมามงได้โอ้โห มาติเนส รับเข่าซ่องเลยครับแหมเชดโก้ลูกนี้ เกือบเป็นประตูแล้วครับบอมยาวขึ้นมาเลยครับช่อบอลลง
Can get his
ช่อนี่ก็กองหลังทีมชาติอังกฤษแล้วครับ กุญญาไปให้ดอกกู มาที่บูโน่ไปที่ดอกกูอีกครั้งลากขึ้นไปเลยครับตบกลับมาให้บูโน่เข้ากลางไปให้ไมนูมาที่กุญญาลากขึ้นไปมาที่เบ้าตะบันลูกนี้กุญญาเป็นประตูแล้วครับโอ้โห แมนยูขึ้นนำอีกครั้งครับ โดยมาติอุสกุญญานะครับสามประตู เอาแล้วครับ มั่นแล้วครับ หลังจากนี้ครับ
Here's the replay, and you have to say it has been
ขออภัยเด้อแฟนๆครับ
what
อัปเดตมากกล้องก็เออทันที
creating chances
มาเบิงครับจังหวะนี้
felt was a matter
เมาทรงมา กุญญาตะบันด้วยขวาครับเสียบเสาสองเลย โอ้ยขออภัย ครับเริ่มเคลียร์ไมค์แอสตันวิลล่า
Off with the score now three two.
คอนซาออกมาให้ไทเลแมน ไปที่แมสเซน
We move past the hour mark.
แมสเซนออกซ้ายมาให้โรเจอร์ โรเจอร์เข้าไปให้โอนาน่าโอนาโอ้โหสีทรงให้แมสเซนแล้วก็ติดไมนูแล้วครับ เมาได้บอลมาให้บัลอุ้ย รอ ส่งขึ้นให้โยโรติดโรเจอร์ได้บอลลูกนี้ก็กระชากขึ้นไปนะครับจะเป็นบอลโต้กลับของแอสตันวิลล่า กระชากมาด่วนกับแฮฟเว่นหักไปก่อนครับแต่แฮฟเว่นลู่ท่านครับแย่งไปได้ครับบอลมาถึงไมนู ออกมาที่กุญญา กุญญาบอทรงครับ เลี่ยงเข้ามาทรงทรงหลัง เมา เมามาที่ไม่ดู ส่งเข้ากลางให้กุญญากุญญาทะลุช่องนี่มาให้บันละอุ้ยครับมีหมื่นทีลูกนี่ยิงเองครับโอ้โหติด <laughs> แม่มาติเนสครับ รับ กระชอกบอลออกไปครับเปลี่ยนตัวครับ มาติเนสออกเอ้ยลงครับแล้วก็เอาเฮเว่นเข้าเอ้ยมาติเนสเข้าครับเอาเฮเว่นออกครับผมขออภัย
The owner of the blue vehicle, registration B G zero four
บอลเตะมุมจากบูโน่ครับ เปิดไป
D zero N, please return to your vehicle and leave your lights on.
โอ้โหโร เจอร์ลูนีเซียง ครับแต่ก็บ อมมามาได้
Thank you.
มาติเนส ไปที่เมา เมาลงมาซอยหลังให้โยโรครับ โยโร มากุญญาเลี่ยงมาเข่ากลางให้ไม่นูขึ้นหลังไปโยโร มาที่กุญญาขึ้นหลังลูกนี้ก็ติดโรเจอร์ครับไปที่ไทเลแมนออกมาที่โรเจอร์ลูกนี้โรเจอร์มีพื้นที่ครับเลี่ยงลากเข้าไปครับดวลกับช่อ สลัดช่อบอลได้ครับส่งเข้ากลางมาให้ไทเลแมนตบขึ้นมาแม็กกินไปที่โรเจอร์ลากเข้ามาในกรอบเขตโทษ เฮดจะได้ตบกลับขึ้นส่งมาวอตกินตะบันเบาไปแล้วครับโอ้โหเส้นในละแม่นรับไว้ได้ครับ ฝั่งเร็วมาให้โยโร ไปที่ไม่ดู ล่อมูครับมาซุย มาที่เมาเมาฝากบอลให้กุญญากุญญาออกมาให้บูโน่บูโน่ตบขึ้นให้กุญญาลูนี่กุญญาลากเข้ามา ไปที่เอมูโมเอ้าเอมูโมว่าจะไหนตะบันลูกนี้โอ้โหเช็ดโก้เจ้าสาวครับมองอีกเทือบโอ้โหออกแล้วครับเออ ขออภัยเด้อเอมูโมลงมาในไหนบอฮูแล้วครับ แม็กควายลงมาแทนโยโรแล้วครับ ติดทีมชาติไปแล้วแต่ว่าลงมาได้ยังไงบ่ฮู้ครับ สร้างมันเนาะครับ ถือว่าเป็น ข้อผิดพลาดของผมไปมงตัดไปได้ครับ มาที่ไมนูไปที่มาสอุยมาที่บูโน่ครับออกซ้ายไป กดลูกนี้กับแม่ติดคอนซ่าแล้วครับ ไมนูได้บอลชิปออกซ้ายมาให้บูโน่เอาบอลลงตบกลับเข้ามา บูโน่ยิงติดกันเองแล้วครับโอ้ แม่มาติเนสเอาบอลออกมา มาติเนสบอบยาวขึ้นไปแล้วครับ นี่ก็ทีมชาติ อาร์เจนตินาคือจังมาติเนสครับกองหลังของแมนยูแล้วครับ ไมนูได้บอลมาให้เมา เมาลากไปออกไปให้กุญยากุญยาตอกส้นให้บูโน่บูโน่ลากขึ้นไปก่อนแล้วครับออกซ้ายไป ลากไปแล้วครับยังมาส่งไผ่ดวลกันส่งเข้ามาให้กุญยาได้ครับเล่นครับบูโน่บูโน่ได้บอลเปิดขึ้นมาลูกนี้ก็แม่ดินเลิฟมงขึ้นให้มาติเนสเลยครับโอ้ ทุ่มเร็วคามาลาไปที่ดินเลิฟมาที่ไทเลแมน มาให้โรเจอร์เรียกออกมาก่อนครับ โรเจอร์ตบขึ้นไปให้โอนาน่าขึ้นหลังไปเลยครับให้ มาเซนมาที่โรเจอร์ไปที่โอนาน่าขึ้นมาโรเจอร์คือเก่าครับ โอ้โหโดนโดนลุ่มครับเอาบอลหักกลับไปก่อนครับให้โอนาน่าขึ้นไปคอนซาขึ้นหลังไปก่อนเลยครับ
Amadou Onana.
คอนซาเอาบอลไปให้แคท ขึ้นมาลินเดเลิฟ
Boubacar Kamara.
กามาล่า
Konsa.
คอนซา มาเซน บอบยาวขึ้นไปเลยครับ
Five minutes left now.
มงตัดได้แม็กกินแต่ก็มาเข้าทางมาสลาอุย แม็กควายออกบอลให้มาลาอุยไปที่ไมนูลากขึ้นไปเลยครับไมนู ส่งให้ เชตโก้ขึ้นมา ขึ้นหลังไปมาติเนสออกบอลมาให้ไมนูไปที่กุญยาแล้วครับกุญยามากเล่นให้กับเมา โอ้โหหลอกบอลให้บูโน่มาที่เมาได้บอลลากเข้ามาลูกนี้กุญยาตะบันชนเสาโอ้โห เกือบไปแล้วเข้ามาอีกเทือนนึงก็ติดแล้วครับโอ้กุญยาพลาดโอกาสอีกแล้วครับ โรเจอร์บอลลงงามครับลูกนี้บอลออกครับ ลากเข้ามา ลากลบแม็กควายไป ส่งให้เทเลแมนได้เข่ากลางมาให้วอตกินวอตกินขึ้นไปไทเลแมน เข่ามาให้กามาล่าตบขึ้นให้โอนาน่าโอนาน่ามาที่กามาล่าทดเวลาสองนาทีครับ หมดเวลาครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาตรงนี้เลยครับผลปรากฏว่าครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสามครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งวันแข่งขันจริงครับว่าสิเป็นจังไดครับเมื่อนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับเออมีเด็กผู้หนึ่งบอกว่า ไอ้ครับไอ้ครับ ขอ ขอพากเป็นภาษาอีสานนะครับจัดไทยเอาด้วยครับมื้อนี้
The lead, and you could just see how confident he was, always wanting the ball and making things happen.
ไปกันเด้อ สวัสดีครับ